สวัสดีครับ <laughs> แจ็คสัน อ่ะ Hell yeah get something to taught in my style นะครับ สวัสดีครับ ผม Distortion นะฮะ โอ้โห ก็มาต่อกันที่ part สามนะฮะ part สาม โอ้ ตอนนี้เราได้รับภารกิจนะฮะ ให้ไปตามหามาคัสนะครับ ซึ่งมาคัสเนี่ยเขาเขารู้เขาเขาเป็นคนที่รู้ทางไป อ่าเมืองเฮนเดอร์สันนะฮะ ซึ่งเราต้องไปตามหาเขานะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวแหม เห็นพวกนี้มันอดใจไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ แม่งโอ้ มึนมากเลยครับ ช่วงนี้แบบ เติบเติบช่วงนี้เติบ เยี่ยม เออ เออเนี่ยเก็บเก็บ combo เก็บ combo จัด อ้าว อ้าวเฮียเตะไม่โดน ต่อยวืดต่อยวืดทอดทอดอืม อย่านะช่วงนี้ช่วงนี้โหดช่วงนี้โหด เจอ ปิวปิวไปนู่น ฮือจะ อ้าวค้างค้าง อะไรอะไรเฮ้ย ยกเยกอะไรเฮ้ย
Connection lost.
เออเฮ้ย โอเคครับ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปทางนี้นะ มุดมุดรูไปอ่ะ โอเคครับ เรา somebody here โอ้ กระตุกกระตุก อ๋ออ๋อตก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  ทำกูกระตุกเลยนะไอ้ เหี้ย อ้าว เออชั่ว เออชั่วเออหือเออหือแม่แลมเป็ด อย่านะเว้ย เก็บมา รู้สึกว่า med kit เราจะหมดแล้วนะฮะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมอัปเดต skill ให้ skill ให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมอัพ combat จนสุดแล้วนะฮะ <laughs> ก็ โหดขึ้นทันตาเห็นนะครับ แล้วก็ แม่ ก่อนหน้านี้ก็ไปเก็บ quest ย่อยมานะครับ พวก side quest นะ ก็เลยนะ ได้ของมาพอสมควรนะครับ มีระเบิดด้วยนะ อ่ะโอเค เดินต่อไปข้างหน้านะครับ เห็นเอ่อศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถีบอ้ว <laughs> โอ้โหเฮียแม่ง ผมบอกแล้วครับว่าจอนมันโหดนะจอนมันโหดนะครับ มันมึนนิดนึงนะครับวันนี้ <laughs> โทษทีครับ เจองานหนักนิดหน่อยครับ เฮ้ยผลไม้นะครับ แงะ เก็บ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  โทษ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  <laughs> ถีบแรงไปหน่อย มันต้องทางนี้รู้สึกจะเป็นประตูนี้นะครับอ้าวเชี่ยอะไรเนี่ย แล้ว โอ้โห ขอขอโดก่อนนะฮะ อี ของเพียบเลยนะครับ เยสได้แมทคิดแล้วโอเคมีใครอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหล ปิดประตู <laughs> เราไม่อยากให้ใครมาย่างกลายนะฮะ เอ่อ ทอนฟ้า เดี๋ยวนะ ซ่อมของแป๊บครับ อ่าซ่อมนี่ อ๋อ ไม่มีไม่มีอะไรให้ต้องอัพโอเคแค่นี้แหละ อ่าพร้อมโอ้เย็ดเค นะครับ อย่างนี้มันต้อง ปาระเบิด เออ ขออีกดอกได้ไหม ขออีกดอก บูช มึงมึง ทำไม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  เอาเฮียผิดผิดผิด เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราเรายังไม่ลงเรายังไม่ลงโอ้โห นี่เราต้องลงสักลงเหินไปหาอย่างนี้ อือหือ เอื้อเอ้ยอะไรเราอะไรเฮ้ย อ่ะไปไหนแล้ววะ เนี่ย ของที่นี่ไอ้ห่า อืออือนี่เป็นไงเราตายมูตายมู เจ๋งมาละ <laughs> นี่ทีบอัดเข้ากำแพงนะตายยัง โอเครู้สึกว่าเราจะช่วยมาคัดได้แล้วโว้แต่เลเวลขึ้นสองรอบเลย <laughs> ไอ้เหี้ยจะโหดกันไปแล้วนะ โดก่อนครับ ขอโดก่อนได้ไหม แบบ ชึบอ่ะโอเค เย็ด สุดไอ้นี่เป็น Butcher เออใช่ Butcher Butcher แม่ง จะไวอะเหมือนนินจา
The good thing.
I assume you're this Marcus bloke.
Ah.
I'm Captain John Morgan.
เอออย่าอย่าพูดกันมากเลย
No, I'm him.
Ma.
There are four more later.
Barara. My
อ๋อรู้สึกว่าจะให้ทำ quest อะไรเนี่ย Where the Dead Life โอเค
You got it.
Go, bring me the good stuff.
มึงให้กูไปหาอะไรวะ <laughs> โอเคครับเราเดี๋ยวเรากลับไปที่เออ ชิบหายอยู่ไหนเนี่ย ไม่ไม่ต้องกลับแล้วเราเราเดี๋ยวเราไปต่อภารกิจของมาคัสดีกว่าครับ นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้มึน ถืออะไรมั่งวะเนี่ย stun bomb stun bomb แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับเดี๋ยวขอ up skill ก่อนนะ อ๋อ hand แวน เอ่ออะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูอันนี้ก่อน survival เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เพิ่มเพิ่มหลอดเลือดกับเพิ่ม stamina ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะฮะนะ ก็อ่ะ พร้อมแล้วไป ลุยโลดนะครับ แดกเหี้ยอะไรกันในนี้นะฮะไอ้สัสอ้าวผิด <laughs> เอื้อเอื้อตายมูตายมู เฮ้ย ไอ้สัส เอื้อ เสยอะไรจะยืนจะยืน <laughs> ผมบอกแล้วครับจอนมันโหดอืม เดี๋ยวพึ่ง อืม นู่นเนี่ยแล้วเขาอ้าวเหี้ยวืด <laughs> เอาโอ้โหโดนเสยโดนเสยอืม โดนเสยโดนเสย แนะนำครับเล่นจอนก็เน้นสนับมือเป็นหลักครับ
I know you felt that one.
เพราะว่าท่าท่ามันเยอะ <laughs> ดูจากตะกี้ก็คงจะรู้นะ ต่อยตี ต่อยตีแหลกจนแบบ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เดินทางนี้นี่กูต้องเดินไปหรือเปล่าวะเนี่ย เชี่ยมันเปิดประตูให้แล้วครับรับรางวัลก่อนเอ้ยได้ของเทพมา เราได้อันนี้ นี่วูล์ฟเวอรีนโอ้ ขอปล้นก่อนได้ไหม <laughs> มีอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวแวะมาปล้นครับ เออดีเลยจะได้ขายของด้วย โทษทีมือไวไปหน่อย <laughs> ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวนะฮะ อ่าในนี้
Without your help, I won't be able to find them.
ใน side quest
Please, it's not safe here.
side quest อ่าแผนที่อ่าเอ้ย อันนี้เป็น mod mod อะไรวะ อ๋ออาวุธติดพิษ อันนี้ขอ เดี๋ยวอัพไอ้นี่ก่อนครับ อัพเกรดอาวุธ เขาคันว่าดี เฮ้ย ผสมผสมได้ด้วย ผสมเป็นลวดหนามเหรอ เดี๋ยวละเสียของ เราใช้อันนี้ไปก่อน
Hey.
เออ เอาของมาขาย เนี่ย เอามีดมีดไป <laughs> ค้อนไม่เอา มีดไม่เอา ไม่ได้ใช้ครับ นี่ก็ไม่เอา เอาอะไร ขายอะไรไม่เอาแล้ว ไม่ขาย แล้ว
Do you need anything?
เอ้ยเดี๋ยว มีแมทคิดป่ะ เออ ซื้อ ซื้อตุนไว้ โอเคครับ แจม มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มี โอเค พอแล้วแหละ
Without your help, I won't be able to find
เดี๋ยวผมก็ตามมาเก็บ quest ย่อยที่หลังนะฮะ
Please, it's not safe.
นอกรอบนะครับ เดี๋ยวผมตามเก็บ quest หลักให้ก่อนนะฮะ เออ ถึงไหนแล้ววะ นี่ จิ๊บ อ่า เยี่ยม แดกกันอร่อยเลยไอ้สัตว์ อืม อืม เอาเฮ้ย อะไร ทั่ว ทั่ว โอ้โคตรแรงอ่ะอันเนี้ย ใช้ได้เลยครับ เฮ้ย เชี่ยเลย ตกใจ <laughs> เฮ้ย เอ้ย มันวิ่งมา มันวิ่งมา เสียงไอตัววิ่งวิ่งมา โอ้โห ไอสัตว์งั้นกูจัดเต็มเลยแล้วกัน อืม มีอีกไหม โอเคโอ้โหสองพันสี่นะครับ คุ้มคุ้มอยู่ โอ้โห รู้สึก รู้สึกจะเป็นวินาทีหรรษาแล้วช่วงนี้เนี่ย น่าจะใช่นะ รู้สึกว่าทางที่ไปนี่ น่าจะหนักหน่วงครับ โอ้โห ว่ายน้ำแล้วกู เฮ้ยจะขึ้นก่อน เสียงนี่มัน มันไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับ อืม เออ เสียงมันมาใกล้ๆเลยครับ นี่ไง นี่ไง โอ้ เยอะ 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 มันเยอะ มันเยอะ โห ตรงนี้แม่งเยอะว่ะ อือหือ แม่งเยอะ เยอะเกิน เยอะเกิน อยู่ไหนแล้ววะ กูชักมึน <laughs> เออ ต้องรีบไปครับ รู้สึกว่ามันจะมาเรื่อยๆนะครับ อืม น่าจะใช่ ตรงนี้น่าจะมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อน ไปก่อน อยู่กับที่ไม่ปลอดภัยครับ แชะ เหินไปหา เดี๋ยวตั้งหลักแป๊บ อืม เฮ้ย เสริมไม่โดน นั่น อือหือ อือหือ มันเยอะ มันเยอะ เฮ้ย โห ได้สนับมือมาอีกแล้วครับ โอ้ ทางนี้แม่ง สุดๆอะ มึงจะคดกันไปไหนเนี่ย อืม อ่า อ่า ล่วง ล่วง เออ <laughs> ลงหลุมไปซะ อืม โซไซเดอร์ครับ ใช่เลย ข้างหน้า จะถือไอ้นี่มาทำไมล่ะเฮ้ย อืม เออ เออ ไอ้โซไซเดอร์นี่อย่าไป อย่าไปแลกกับมันนะครับ ผมเห็นเอ่อ ใครวะ มีน้องคนหนึ่ง <laughs> พวกวิ่งเข้าไปถีบถีบปิวอ่ะประมาณว่าสูตรถีบปิวอ่ะมันมันก็ใช้ได้นะแต่ว่าบางจังหวะมันไม่คุ้มเลยครับ เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรต่อเฮ้ย อืม เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อืม บ้านใครไม่รู้ฮะค้นก่อน อืมอยู่เฉยๆ โอ้มึน <laughs> เก็บเก็บโดโดเก็บเก็บโดโดนะครับใกล้ใกล้ถึงที่หมายแล้วครับ อืมกระโดดเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงไหน อืม ล่วงตายไปซะไอ้ห่าเอือ อยู่ไหน ใกล้แล้วครับใกล้แล้วฮะ อืมเส้นชี้ทางบอกแล้วครับ อืม ใช่เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันมันเยอะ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  <laughs> มันเยอะ อือ โอ้ มันเยอะมันเยอะเดี๋ยว ตรงนี้มันออกมาเรื่อยๆครับต้องรีบไปครับ อย่าไปแลกครับอย่าไปแลก เออปิดโอเคปลอดภัยแล้ว เติมเลือดก่อนนะเพื่อเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บ เออสนับมือเอ่ออัพ ซ้อมไว้ก็ดีนี่ด้วย อะไรเนี่ย อ๋อ รู้สึกว่าเรา เราจะ ได้อันนี้มานะเออใช่ อ๋อแค่นี้ก่อน สนับมือตะปูอ่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนะ เออเอาเนี่ย เอาตะปูมาครับ รู้สึกว่าแถวนี้นี่ อยู่กันเป็นฝูงครับ เออ ตายมู มีอีกไหมมีอีกอืมที ถีบคู่ครับอืมลงไปเดี๋ยวขอดูลาดเราก่อน นู่นเนี่ยนกเขารูตกเหินไปอ่ะหลบหลบได้หลบได้สัตว์หลบได้อืมโบกโบกไม้โบกมือนะ อะไรเดี๋ยวเฮ้ย อืม โอ้โหมีตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยออกมา อืม ปุ๊บปุ๊บดุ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 บโอ้โหอึดด้วยอึดด้วย อึดด้วยอึดด้วยนะครับโอ้โหห้าพันนะฮะ คุ้มคุ้ม โอ เค แหลมแมว อ่า โอ้โหโคตรมึนนะโทษทีนะ วันนี้เล่นไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ เฮ้ยได้มอดมานะฮะ
What have we here?
Secret File Part สอง คืออะไรก็ไม่รู้ เป็นแฟ้มข้อมูลลับครับ อ่า ไปละ เราต้องกลับไปที่เอ่อรู้สึกจะเป็นที่ ที่แคมป์ แคมป์ที่เราเจอนะครับ เออเหินไปหา อืม นู่นนกเขารูจุกจุกรูนกเขา นอนนอน ได้ที่นอนพอดีเลยนะมึงอืม เช็ค อ่ะลวงแม่งเลย <laughs> โอ้โหไอ้อ้วน ไอ้เหี้ยอ้วนอือหือ เออไอ้สัตว์ ลอยมันข้างหลังอืม อืมถีบถีบถีบ เออ มีอีกไหมใครจะหือ อืม ดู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 อืมอืม โหดไหมล่ะโหดไหมเล่า อืม <laughs> ไอ้ แม่งโหดมาก จอนขาโหดนะครับ นอกจากจอนจะเป็นจอนชาวไร่นะจอนยังเป็นจอนขาโหดด้วยนะอืมมันมันจะ ถีบสไลด์ขึ้นบันไดนะครับแล้วก็เตยอย่างงี้นะ นะมีตัวใหญ่ไหมอีกชิบหายแล้วไง เออติดเหี้ยอะไรนะติดเหี้ยอะไรนะอ๋อ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เออมันไม่ยอมล้มอ้าวล้มไหม <laughs> เฮ้ยล้มเฉยเลยไอ้เหี้ย อืม ขอซัดตรงนี้ให้มันนัวก่อนอืม เออหือ เดี๋ยวแต่ไม่น่าหมด อืม ส่งแขกก่อนส่งแขก เออ ก็ใช้ได้นะ ปื๊ด โหยังเท่นะ ไม่เอาไม่ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ดีกว่า เออ โอ้โหไอ้อ้วน เอ๊ะเสียงเหมือนโซไซเดอร์อยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันมาอย่าเพิ่งหันมาเดี๋ยวขอหันหลังก่อนเดี๋ยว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  เออเออ อืมโซไซโด โซไซโดอยู่แถวนี้อ่า โอ้ถึงที่หมายสักทีครับ เอาขึ้นไปดิเฮ้ยอืม
I hope it's something good.
โอ้ รู้สึกว่ามาคัสจะกลับมาที่นี่แล้วเอ้ยติดประตูฮิ โอเค ทำ อะไรครับ
Here you go. Now tell me how I can get to Henderson.
โอเคฉันเอาของมาให้แล้ว ทีนี้ก็บอกวิธี ไปที่เมืองเฮนเดอร์สันมา
You are truly a blessing from the gods, and now I will help you. There are Japanese bunkers and tunnels from World War Two scattered across the island. Some of them should be accessible.
อ๋อรู้สึกว่าจะมีบังเกอร์ของพวกญี่ปุ่น
One of the tunnels will lead you to a highway that directly connects to Henderson.
นะครับ อยู่ อยู่แถวไหนวะอยู่แถวๆ
I have maps in my hut, in the jungle near the village.
อ่า ไฮเวย์
One of them will show you the way.
Why don't you live in Halai?
I live to serve the people of Halai, but I prefer to live near the natives. Draw such strength from them. So
เรารับ quest มา
Yep.
I wish you luck.
โอเคครับ เดี๋ยว quest นี้ขอไว้แค่นี้ก่อนครับรู้สึกมึนๆมาก <laughs> มันไม่ไหวแล้วครับ วันนี้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ <laughs> นี่นี่ขนาดไม่เต็มที่นะครับซัด zombie ซะแหลกลานเลยครับโอเคครับเดี๋ยว part นี้ขอจบไปเท่านี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ